อันนั้นเวลาเขาเชิญไปแข่งนะ
อันไหนเนี่ยเหรอคะ
น่ะเวลาเขาเชิญไปแข่งตอนเป็น amateur
อ่า
เราก็เขาก็จะแบบมีใครเชิญเขาก็จะถ่ายรูปไว้แล้วเขาก็เซ็นเนี่ยส่งมาให้จากอเมริกา
อ่า
นี่ก็ส่งมาให้จากอเมริกาเขาทำให้ อันนี้ได้
สวย
ตอนเป็น major ได้เป็น of
2016
Player of the Year
อืม
ปีนี้ลุ้น Rookie of the Year อยู่
วันนั้นอ่านข่าวแต่ว่าอันดับตอนนั้นอ่านข่าวของเพจใครไม่รู้ที่ว่าได้เป็นอันดับ11ของโลกใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้ขึ้น10แล้ว
เป้าหมายของเธอคือเอาเลขหนึ่งออกหนึ่งตัว
อ๋อเหรอ
อย่า
เค้กไส้สับปะรด
อ๋อ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะพี่
แล้วก็ฝากยาเนี่ยให้พี่ออน
ได้ค่ะ
เอาไป
<laughs> วันนี้นะคะเราก็มาเยี่ยมชมบ้านนะคะสำหรับ นักกอล์ฟนะคะโปรเหมียว
เออ
นะคะ
หลายคนอยากมานะเนี่ย
แพตตี้หลายคนอยากมานะคะ วันนี้เราก็ได้สิทธิพิเศษนะคะด้วยความที่เล่นกับเธอมาตั้งแต่เด็กนะคะ อยู่ในค่าย นะคะ ก็มาเยี่ยมชมบ้าน นะคะ ปัจจุบันนี้คุณแม่แจ้งว่าน่าจะอยู่อันดับ10ของโลกแล้ว
ใช่
นะคะ ก็เดี๋ยวรอเชียร์น้องเหมียวกันต่อไปนะคะ ยังมีเดือนนี้ยังมี
มีแข่งอาทิตย์หน้าใช่อีกเดือนนี้อีก3 แข่ง
อีกแมตช์หนึ่งใช่ไหมคะ อีก 3แมตช์ โหนี่นะคะก็
ใช่
โอ้โห
ห้องสะสมถ้วยนะคะของโปรเหมียว
อันนี้เป็นต่างประเทศตั้งแต่เยาวชน
น้องแพตตี้
อันนี้เป็นโปร3แชมป์
โอ
ปี19 3 แชมป์อันนี้
้ย
Rookie of the Year
สวยงามขึ้นมากดขึ้นมา นี่นะคะ อีกหน่อยห้องนี้จะไม่พอค่ะ
ไม่เอากลับมาแล้วไว้ที่อเมริกามั้งแล้วไม่ไหว
นะคะ ก็ถ้วยเยอะมากนะคะ
นี่ยังอีกส่วนอยู่ออฟฟิศนี่คัดแต่แบบ
สวยๆมาก
คัดแต่สวยๆมาคริสตัล
ใหญ่ๆรางวัลใหญ่ๆ
คริสตัลมาตั้ง
นะคะ เพราะฉะนั้นการจะเป็น ติดอันดับโลกไม่ใช่เรื่องง่าย ดูสวยงาม
ตอนนี้สบายแล้วน้องพี่
เออ ยังชีวิตเพิ่งเริ่มต้น
เป็นแชมป์ไม่ยาก รักษาแชมป์นั้นยากกว่า
ใช่ เนี่ยต้องพัฒนาไปเรื่อย
ใช่
ๆต้องหาเป้าหมายเล่นไปเรื่อย
โอ้โห แค่อันดับหนึ่งนี่ก็
เขาว่าเขาก็จะมีเป้าหมายเขาว่าพอเขาทำได้นี้แล้วเขาจะทำอะไรต่อเขาจะทำได้ต่อ
ดีมาก เก่งสาวสวยเก่งด้วย โอ้ย
อันนั้นตั้งแต่เขาว่าจะติดกับคำว่าไปเข้าค่ายก็จะติดกับคำว่า of the year ตั้งแต่เด็กมาเขาก็จะทำมาตลอดไอ้
อืม
player of the year อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ไหม
ทำอยู่ในไปเข้ามหา
เสพติดเสพติด
ไปเข้ามหาลัยก็ปีแรกก็ of the year ปีสองก็ of the year ปีสามโค้ชบอกว่าอยู่อยากไป
อืม
turn pro ไหมลองดูก่อนนะแล้วอยู่ยังไงค่อยกลับมาเรียนเพราะเขาก็จะได้เป็น
อืม
Hall of Fame ของ UCLA
อืม นี่นะคะผู้อยู่และผู้บุคคลนี้นะคะอย่าลืม ซูมมาด้วยค่ะบุคคลนี้ผู้อยู่เบื้องหลังการปั้นโปร
คุณแม่
คุณแม่ของน้องแพตตี้นะคะ ต่างชาติรู้จักกันในนามแพตตี้ค่ะแต่เมืองไทยพวกเรารู้จักกันในนามน้องเหมียว
น้องเหมียว
นะคะน้องเหมียว
น้องเหมียว
อืม
น่ารักเลย
ใช่ อันนี้มันเหมือนเป็นเฟรมดูดี
ใช่ อันนี้มันเป็นว่า
ไม่เคยเจอ
ตามโรงแรมอ่ะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วมันคือไม่ต้องอะไรเนี่ยเช็ดมันก็ออกแล้วมันก็จะไม่เกาะคุณ
อืม อืม
มันมีเจ้าเดียวในเมืองไทยอ่ะ
เหรอ อืมจะเข้า YouTube กำลังขายค่ะ เดี๋ยวนะหนูก็ลืมเลย2 กิโล
เออ
ลืมเออ
เดี๋ยวจะรีบตัวเองต้องไปหลายที่
บวก ก็จะเป็น900คูณ3 2,700บวก